มื้อนี้ก็ สวัสดี สบายดีทุกทุกคน มื้อนี้ ตัดกะเพรา ตัดกะเพราตัดโหระพาแล้วก็แมงลัก ตัดไปขึ้นแผงขาย ว่าครบรอบ ตัดตอนเช้ากะเพรา ส่วนผัก ทั้งหลายที่อยู่ในสวนก็สิตัดช่วงบ่าย ช่วงเช้านี่ก็สิตัดกะเพราแมงลักโหระพา ไปมาตัดกัน นี่นี่ก็ นี่ก็เป็นโหระพา ก็สิตัดไปพร้อมเลยโหระพาก็ได้ โหระพานี่ก็สิตัด ตัดไปพร้อมกัน แมงลักนำ ตัดโหระพานำแมงลักนำ ตัดไปพร้อมกันเลย จั่งบ่ได้ย่างหลายรอบเพราะว่ามันอยู่ในสวน ปลูกไว้เป็นจุดจุดละ ต้นสองต้น มุมละต้นมุมละสองต้น ปลูก ตามจุด ต่างๆ นี่ก็คือโหระพา ตัดรวมใส่ตะกร้าเดียวเดี๋ยวค่อยไปแยก ไปแยกว่า ตัวใดกะเพราตัวใด แมงลักตัวใดโหระพา ค่อยไปแยกอีกทีหนึ่ง โหระพาก็กำลังติดช่อดอก ค่อยไปแยกชนิด โหระพา ต้องตัดถ้าบ่ตัดเดี๋ยวสิตาย พวกกะเพราโหระพาแมงลัก เขาติดช่อ ดอกแล้วคันบ่ตัดนี่ เขาสิตาย คันตัดแล้วเขาสิแตกขึ้นมาใหม่อีก ตัดกิ่ง แล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ เราได้เก็บอยู่ ตลอดทั้งปี คือโหระพา หอม โหระพาโหระพาจากสวน มาจากตลาดก็สิ เป็นต้นใหญ่ๆลำก้านใหญ่ๆใบหนาๆใหญ่ๆสิบ่ค่อยหอม ส่วนมากสิเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยว แต่ของจากสวนนี่หอม ลูกค้าย่างผ่านร้านนี่ หยุดกึกเลยบอก หอมทั้งโหระพาทั้ง แมงลัก กะเพราหอม ว่ามันเป็น ของสดๆจากสวน ตัดรวมกันไว้แล้วก็แยก แยกออก ไป แยกว่าตัวนี้กะเพราตัวนี้แมงลัก ตะกร้าเดียวกันเลย ตัดรอบเดียวได้ สามอย่างเลย เอาไปมุม นู่นอีก อีกหลายหลายมุมหลายหลายจุด นี่ มุมนี้ก็ ติดช่อดอกแล้ว ลองลองหักเบิ่งหักได้บ่นี่ หัก หักได้อยู่ เด็ดก็ได้อยู่ อันนี้ติดช่อดอก นี่ก็ติดช่อดอกแล้ว อันนี้ก้าน แต่ที่ ยังบ่ทันมีช่อดอกบ่ทันเอา ปล่อยไว้ก่อน โอ้ผักกาดหินใบสร้อยนี่ก็ ติดช่อดอก เดี๋ยวตอนบ่ายก็ต้องมาเก็บ ผัก ตอนเช้านี่เก็บ ตัดกะเพราก่อน โอ้ เนี่ยแมงลักไข่ตู้นี่ ติดช่อดอกเต็มเลย นี่ต้องเก็บ โอ้เด็ด เด็ดเอาเลย เด็ดเอาเลยเด็ดเอาเลย เป็นช่อดอกเลยมันสิหอม หอมเลยล่ะ มันก็เหนียว อันเด็ดเดี๋ยว สิหลุดออกมาถึงลำต้น ลอกสิลากสิถอน แล้วค่อยตัดแล้วค่อยเก็บเอา ตัดให้แตก เอาบ่ตัดบ่แตก เดี๋ยวตายเลยครับบ่ตัด มีช่อดอกเลยครับบ่ตัดนี่ตาย มีดอกนี่หอม อีก จุดหนึ่ง นี่เป็นกะเพรา เราก็ต้องตัด ตัดมาร่วมกันไว้แล้วค่อยไปแยก ร่วมกันไป ต้นนี้ไหม ดอก ดอกเต็มเลย ดอกเต็มเลยต้น มุมละต้นสองต้นทุกคน ปลูกไว้ในสวนข้างแปลงผัก มุมนี้มีต้นหนึ่ง มุมนี้สองต้น ปลูกไว้ทุกซอกทุกมุม ได้ ได้หลายต้น ตัดนี่ ตัดไต แล้วก็แตกขึ้นมาใหม่อีก มาตัดอีก เดี๋ยวก็แห้งตายเลย ตัดตัดแล้วก็แตก เดี๋ยวตัดทั้งปี เข้าสู่ฤดู หนาวไปหาฤดูแล้งนี่ กะเพราในท้องตลาดนี่สิขาด ขาดแคลนหายาก อีกมุมหนึ่ง มุมนี้ก็พอได้อยู่แล้วนี่ มุมละ ต้นสองต้น ก็ตัดร่วมกันก็ได้อยู่เด้ มีพริกนำ นั่นก็เก็บพริกไปแล้ว ยังมีหลงเหลืออีกเดี๋ยวเก็บในรุ่นต่อไป นี่มีแมงลักนำ มีแมงลักมีกะเพรามี จุดนี้มีสองอย่าง แมงลักทึ่ง กะเพราแมงลักกะ ภาษาพื้นบ้านกับผักอีตู ช่อ ช่อนี่ต้องตัด บ่ตัดเดี๋ยว แห้งตายเลย ตัดยิ่งแตก อีตู อีตูก็ติดช่อแล้ว ตัดก็ตายแล้วอีตูก็ได้ อีกจุดหนึ่ง จุดละต้นสองต้นตาม มุมตาม พื้นที่ของแปลงผัก มันจะปลูกเต็มหลายก็ ต้องปลูกผักนำ เอาไปเสริมตามมุมตาม ขอบ ขึ้นมาก็ ตัดไปใส่ประโยชน์ได้ ในการ เอาไป ขึ้นแผงขายนะ เพราะว่า ลูกค้าก็ มัก คันว่าของจากสวนนี่ก็ มักมัก เพราะว่ามันหอม มันเป็น สวนที่ปลอดสาร นี่ก็ ผักเดี๋ยวตอนบ่ายก็สิมาตัดผัก ตอนเช้านี่ตัด กะเพราแมงลักโหระพา จุดนี้อีกมุมหนึ่ง ตัดนี่บ่ตัดตาย ตัดนี่ตายเลย แห้งตาย แมงลัก ตัดบ่ทันตาย ตามมุมตามขอบ เล็กน้อยๆลงไป เพราะว่า ว่าที่ใส่ประโยชน์เราก็มาเก็บเอา ลงไว้หลายๆเราก็ พื้นที่มันจำกัด ลงผักเพราะว่าผักเป็นตัวหลัก ผักเป็น สินค้าตัวหลักที่ ลูกค้า แล้วก็ ใช้ได้เทื่อละหลาย แต่พวกกะเพราแมงลักโหระพา สิเป็น ตัวน้อย เป็นเป็นเครื่องปรุง นี่ก็คือ แมงลักที่เป็นต้นกล้า น้อยอยู่อีก ประมาณเดือนกว่าๆก็ สิใช้ได้ ตามตามทางย่างแม่นหมดเลย แมงลักที่ลงไว้ อันนี้ต้นนี้ก็ ตัดกัน นี่ดอก เอ้า ตามทางย่าง แต่แมงลักกำลังเป็น ต้นกล้าเบี้ยน้อยๆอยู่ หว่านเมล็ดไป ช่วงเดือน ห้าเดือนเมษานี่ บ่ขาด มี มีแมงลักได้เพราะว่าช่วงนั้นที่ ตลาดสิบ่ค่อยมีหน้าแล้ง การปลูกก็สิ เกิดยาก เพราะว่าเรา ลงไว้ก่อนแล้ว ลงไว้ก่อนฮอด เมษาพฤษภานี่ก็ สามารถ ใหญ่แล้วก็เก็บได้ นี่คือป่ากะเพรา จุดนี้เป็นป่าใหญ่อยู่ จุดนี้ป่าใหญ่ พอสมควร ป่ากะเพราป่าใหญ่ จุดที่ใหญ่ เข้าป่าใหญ่ ตัดกัน ตัดแล้วเราก็สิได้ไป แยกที่หนึ่ง ตัดทั้งหมดอ่ะ อีกหลายจุดเลย จุดละ เฮ็ดไว้เป็นจุดเป็นโซนไว้ ตามขอบของ สวน บางอันก็อยู่ อยู่ข้างแปลงผัก บางจุดก็เฮ็ด เป็นโซนไว้ ส่วนมากเขาสิมักที่ สูง ที่ดินสูงๆแล้วก็ น้ำบ่ถึงกับขัง เวลารดน้ำเขาก็สิ ให้น้ำซึมผ่านได้ รากเขาสิบ่เน่า ถ้ารากเขาเน่านี่ เขาก็สิ ตายเลย ดินต้นแห้งตาย รดน้ำหลายก็บ่ดี ต้องให้น้ำซึมผ่าน ดิน เขาชอบแบบนั้น แห้งหลายก็บ่ดี รวมกันไว้ แล้วค่อยไปแยก แยกว่า ตัวไหนคือกะเพราตัวไหนคือแมงลักแล้วก็โหระพา ช่องามเลยหอม หอม ตัดเป็นช่อเป็นช่อ แล้วก็แตกอีก ไปเก็บทุกอาทิตย์ตลอดทั้งปีเลย ดูแลไป บ่ให้ น้ำฉ่ำหลาย บ่ให้แห้งหลาย นี่กะเพราสวน กะเพราสวนขนานแท้ อยู่ปทุมธานีเด้อ เกษตรอินทรีย์พื้นบ้านขนาดเล็ก ปลูกผักเองแล้วก็เอาไปขายเอง มีแผงขายผักอยู่ตลาด ขาย อาทิตย์ละครั้งของออกจากสวน สวนเล็กๆฟาร์มเล็กๆของทุกอย่างที่เอาไปขึ้นแผงขายก็ มาจากสวน มีพริกมีมะเขือ กะเพราโหระพาแมงลัก ตะไคร้ใบมะกรูด เก็บไป มีฟักเขียว ฟักทอง มีบวบ ดินขึ้น ตามต้นกฐิน มีเม็ดกฐิน แกะเม็ดแก่ กฐินฝักอ่อน คนก็นิยม ทุกอย่างในสวนเอาไป บริการลูกค้าได้หมดทุกอย่างเลย ลูกค้าก็ให้การตอบรับดี เพราะว่า สดๆจากสวน ใหม่ๆจากฟาร์ม ขอขอบคุณ ทุก กำลังแรงใจที่เข้ามาเบิ่ง ช่องของดินบ้านนา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตาม ให้เด้อเพราะว่า ช่องของดินบ้านนาได้เปิดใหม่ ขอกำลังแรงใจ แล้วก็คอยเบิ่งคลิป ให้จนจบนะ ก็ขอให้ ทุกคน มีแต่ โชคดีมีชัยและสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยๆ เด้อ หอมเลย